สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ทุกท่านด้วยนะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะกับต้วมเตี้ยมเล่นเกมวันนี้ มาอัปเดตกันหน่อยหลังจากมีประเด็น การอัปเดตนะครับ จาก Reloaded นะครับ ก็มีประเด็นกันเรื่องของการ อัพมอนอัพเลเวลมอน R Evo มอนนะครับ ก็จากที่ผมลองดูเนาะเมื่อวาน ก็ได้ลองเล่นดูแล้วก็พบว่าตัวระบบมันค่อนข้างโอเคนะ ระบบมันดีขึ้นนะครับ การ awake มอนแต่ละ step มันทำได้ง่ายขึ้น แต่ มันมีปัญหาอยู่เพื่อนๆอย่างที่เพื่อนๆอยู่ในกลุ่มกันเนาะก็จะเห็นว่าปัญหามัน หลักๆเลยก็คือเรื่องของวัตถุดิบที่ใช้มากเกินไปนะครับ ตอนนี้ทาง Summoners War ก็ได้มีการประกาศแล้วนะว่าจะทำการแก้ไขนะครับ แก้ไขปรับปรุง ภายในอาทิตย์หน้านะครับ ก็คือตัว แก้ไขนะ ก็จะมีการแก้ไขดังนี้นะ ผมมาอธิบายก่อนเป็นส่วนๆไปนะครับ ส่วนแรกนะครับก็จะเป็นส่วนของ mana ที่ใช้นะครับ ตอนนี้การใช้ mana เนี่ย จากมอน1ดาวไปเป็นมอน2ดาวเนี่ยเราใช้ mana อยู่ที่ประมาณ 1,600 นะครับ แล้วก็ผมขอกระโดดข้ามมาที่ 5 ดาวไป 6 ดาวเนี่ยเราใช้อยู่ประมาณ 3 ล้านนะครับ เราใช้ประมาณ 3 ล้าน ถ้าเราเอาจาก มอนเอามอน1ดาวมาขึ้นเป็น 6 ดาวนะครับ มันใช้ประมาณ 3 ล้านนะครับ หรือถ้าใช้มอน5ดาวก็ใช้ประมาณ mana ประมาณ 35,000นะครับ อนาคตนะครับก็จะปรับ แก้ไขเป็นยังไงนะครับ จะปรับจาก 5 ดาว ไป 6 ดาวเนี่ย ถ้าใช้มอน1ดาวเนี่ย มันจะใช้ mana ทั้งหมด 600,000 mana นะ ซึ่งลดลงกี่เท่าเนี่ย 6 6 6 5 30 ประมาณ 5 เท่า 6 เท่าเลยนะ ก็คือแบบลดลงแบบมหาศาลนะเขาน่าจะทำอะไรผิดพลาดมานะ ผมไม่มั่นใจว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมันพลาดได้ขนาดนี้นะ ซึ่ง ถ้าเรามองตรงเนี้ย ถ้าเรามองตรงบ้านเด็กอะบ้านเด็กจะไปหา mana 3 ล้านมาจากไหนนะ เออ ถ้า600,000นี่ยังพอรับได้นะ เอามอน1ดาวกินขึ้น 6 ดาวเนี่ย อันนี้ก็ยังโอเคเนาะกับ อันนี้เดี๋ยวภายในสัปดาห์หน้าเขาน่าจะปรับปรุงแก้ไขกันมานะครับ อันนี้ก็ 2 เท่านะประมาณ 2 เท่า 3 เท่า อันนี้ก็ประมาณเกือบเกือบเท่าตัวนะครับ ก็ mana ที่ใช้ในการวิวัฒนาการ monster ก็จะลดลงนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแต้มนะครับ แต้มที่ใช้วิวัฒนาการ monster นะครับ ก็2ดาวไป 3 ดาวนะครับ ก็จะเหลือ 12 แต้มนะครับ ก็ลดลงเยอะนะครับ ก็จะลดลงค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็พูดง่ายๆก็คือใช้มอนน้อยลงนะครับ ปัจจุบันเนี่ยการที่เราจะ awake มอนแต่ละ step จาก 1 ดาวไป 2 ดาว เราก็ต้องใช้ 5 ตัว ใช้มอน 1 ดาว 5 ตัว จาก 2 ดาวไป 3 ดาว เราก็ต้องใช้มอน 2 ดาว 5 ตัวนะครับ 3 ดาวไป 4 ดาว เราก็ใช้มอน 2 ดาว 5 ตัวไอ้3ดาว 5 ตัวนะครับ ก็คือเป็นว่าจาก step ไหนก็คือเราต้องใช้มอน 5 ตัวหมด ซึ่งมันเปลืองนะครับ มันเปลืองตั้งกี่เท่าเนี่ย ถ้าเราดูจากตารางที่เขาให้มาเนี่ย ประมาณ 3 เท่านะ 3.5 เท่า ซึ่งใช้เยอะมากๆนะครับ ระบบมันดีนะครับ แต่มันพลาดตรงที่เรื่องของวัตถุดิบที่ใช้มากมากเกินไป นะครับทางเกมก็เดี๋ยวทางเกมเขาจะทำการปรับปรุงแก้ไขให้นะเพื่อนๆครับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นแต้ม สำหรับแต่ละเกรดของ monster วัตถุดิบนะครับ ก็ เรียกได้ว่าก็ดีขึ้นโอเคขึ้นนะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขนะครับ เรื่องการใช้วัตถุดิบหรือทรัพยากรที่มากเกินไปในการ up level และการ evo นะครับ การวิวัฒนาการอ่ะถัดมาอีกข่าวหนึ่งที่ทาง Com2uS ได้แจ้งออกมานะครับ ก็ จะเป็นข่าวเกี่ยวกับการ คืนนะครับคืนค่าใช้จ่ายในแต่ละรายการนะครับ ก่อนการอัปเดตฉุกเฉินก็คือ โทษทีครับ ก็คือก่อนหน้านี้มันจะมีจากประกาศเมื่อสักครู่เนาะวัตถุดิบมันใช้งานมากมามันโดนใช้มากเกินไป เขาก็จะทำการคืนนะครับ คืนให้ตามเกรดที่วิวัฒนาการนะครับ จาก 1 ดาวไป 2 ดาวเนี่ยเขาจะคืนสลามไฟให้ 2 ตัวนะครับ วิวัฒนาการจาก 2 ดาวไป 3 ดาวเขาก็จะคืนหมูป่าไฟให้ 2 ตัวนะครับ วิวัฒนาการ 3 ดาวขึ้นไปนะครับ เขาจะคืน Rainbow Mon 3-5 ดาว โดยขึ้นอยู่กับ monster วัตถุดิบที่คุณใช้วิวัฒนาการนะครับ โดยกำหนดการคืนก็คือวันนี้นะครับวันที่1นะครับกรกฎาคมประมาณทุ่มครึ่งน่าจะคืนกันไปหมดแล้ว เพื่อนๆลองเช็คดูนะว่า ได้คืนกันหรือเปล่านะครับ ถัดมาก็จะเป็นการคืนต่างๆนะครับ mana นะครับ การคืน mana การคืนอะไรต่างๆ ก็จะได้ทางกล่องข้อความนะครับ ก็ไม่มีอะไร ก็เดี๋ยวรออัปเดตฉุกเฉินภายในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตให้เพื่อนๆฟังเนาะจะได้ เงียบสงบกันสักทีนะครับ <laughs> ค่อนข้างเยอะนะ ไม่มีประเด็นกันในกลุ่มค่อนข้างเยอะ ก็คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ